นะฮะนี่ก็เป็นภาพ ของวันนี้นะครับ หลังจากที่เมื่อวานทีมชาติไทยนั้นได้กรำศึกนะฮะในการพบกับติมอร์เลสเต้แล้วก็สามารถคว้าชัยมาได้ สอง ประตูต่อศูนย์ วันนี้ก็นักเตะเหล่าที่ลงเล่นในเกมเมื่อวานนี้นะครับ ได้ลงมา Recovery ร่างกายนะครับ เดินในสระน้ำ นะฮะก็เป็นการ Recovery ผ่อนคลายร่างกายโดยทั่วๆไปนะครับ ก็เดินในสระน้ำบรรยากาศดีครับ บรรยากาศดีก็คว้าสามแต้มมาได้นะเมื่อวานนี้ มาโน่โพกิ้งก็บิวบรรยากาศได้ดีเลยนะครับ ดูจากในภาพนี้นะฮะ โอเคเลยฮะ ดูชื่นมื่นกันดีนะครับ เจ้ามุ้ยก็ยิ้มเลยนะฮะ ก็เป็นส่วนหนึ่งของเอ่อการ Recovery ร่างกายนะครับ การเดินสเต็ปไปทางซ้ายไปทางขวาอะไรแบบนี้ในสระน้ำนะครับ เพื่อฟื้นฟูสภาพร่างกายจากที่ได้ใช้งานหนักๆมาเมื่อเมื่อวานนี้นะครับ ก็นำบรรยากาศมาฝากพี่น้องนะฮะ ฝากเพื่อนๆให้ได้ชมให้เกาะติด Insight แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดติดตามช่อง Advice ด้วยนะครับ ติดตามเกาะติดทีมชาติไทยไปด้วยกันนะครับ วันต่อวันเลยนะครับ ชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ แล้วก็ใครยังไม่เคยกดติดตาม ช่วยรบกวนกดติดตามให้ด้วยนะครับ และสำคัญคือกระดิ่งครับ กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ แบบนี้ในคลิปต่อๆไปเวลาผมอัพคลิปลงนะครับ วันนี้แอดไว้กับช่อง Advice Channel นะครับ ก็ต้องขอลาเพียงเท่านี้นะครับ